สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูการเปิดพอร์ต ตัว Broker AVATrade นะครับ เพื่อเทรด Commodity นะครับ ตัว AVATrade เนี่ยมี Commodity เกือบทุก Product เลยนะครับ แล้วก็วางเงินไม่ได้เยอะจนเกินไป ตาราง AVA จะบอกให้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็เข้าไปใน Big Move Club Forum ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่นะครับ จะอยู่ในหมวด นี้นะครับ การเปิดพอร์ต MT4 และการใช้ซอฟต์แวร์ MT4 นี่นะครับ ก็คลิกไปนะครับ แล้วเราก็เลือกอันนี้นะครับ คือการเปิดพอร์ต AVATrade เพื่อเทรด Commodity คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ นะครับ คลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้จะเป็น ลิงก์สำหรับในกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะเอามาพัฒนาตัวระบบซอฟต์แวร์ในกลุ่มนะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นเข้ามาที่หน้า เว็บ avatrade.com นะครับ ให้เรานะครับ สำหรับคนมือใหม่เลยนะครับ ก็อาจจะทดลองเทรดพอร์ต demo ก่อนนะครับ สัก 2-3 เดือนก็ได้ นะครับ เราก็เลือกไปที่ Open a Demo Account นะครับ หรือว่า เลือกที่ Join ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ Open Demo Account ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกไปนะครับ พอคลิกไปเสร็จนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้า นี่นะครับ Demo Account นะครับ คือนี่ครับเขาจะให้เราแสน เหรียญนะครับ แสนเหรียญนะครับ แล้วก็เราก็กรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลก็เป็นข้อมูล ที่เราเตรียมสมัครเลยก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ นะครับ มันใช้เงินเรามาแสนเหรียญแล้วก็ พอร์ตจำลองรู้สึกว่าจะอยู่ได้แค่เดือนเดียวนะครับ แต่โอเคไม่เป็นไร เราก็ นี่นะครับ เราก็กรอกข้อมูลไปนะครับ เราก็กรอกข้อมูล password ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ submit ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมลองกรอก นะครับเราก็กรอกข้อมูลไปแล้วก็ นะครับ เลือก submit ตรงนี้นะครับ ก็กรอกชื่อนามสกุลอีเมล password ประเทศไทย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าว่า thank you อันนี้คือเขา อาจจะต้องรอมัน create นะครับ account สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เข้ามาในอีเมลของเรานะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็ นะครับ มันจะส่งมาลักษณะนี้นะครับ ก็คือ thank you นี่นะครับ เราก็จะมี login ให้เรานะครับ password นะครับ password ให้เรา แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์เป็น AVA demo นะครับ เราก็ทำการนะครับ อาจจะตัวนี้ดาวน์โหลดก่อนก็ได้นะครับ ดาวน์โหลด ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ install แล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้ทีหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าถ้าเราพร้อมเนี่ย เราก็สามารถอัปเกรด เป็น real money ได้นะครับ โดยการใส่เงินเริ่มต้นที่100เหรียญนะครับ โอเค เราก็เลือกจากพอร์ต demo นะครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวจะ นี่นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดเข้ามานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนเรื่องของการลงโปรแกรมนะครับ ในการใช้โปรแกรมในการเทรดพอร์ตจำลอง 100,000 เหรียญที่เขา เอามาให้นะครับ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนของการ เทรดพอร์ต เปิดพอร์ตจำลองในการทดลองการเทรดนะครับ อยากให้ฝึกเทรดสักอย่างน้อยนะครับ ผมว่าสัก 2-3 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ เราค่อยเริ่มเล่นพอร์ตจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ checklist ให้ว่าเราควรจะมีความรู้อะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะเทรด MT4 นะครับ โอเคฮะก็นะครับ การเปิดพอร์ต demo ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ